แรงค่ะ ไม่รีต้องกินข้าวอันนั้นนะไม่ต้องไปขอหรอก
อ่ะอธิษฐาน เอาของมิลินก่อนลูกของมิลินเอาวางไว้ตรงนี้ลูกวางไว้ เลยลูก อธิษฐานสาธุค่ะ ได้อีกอันหนึ่งได้ไหมคะหรือว่า ได้ไหมคะทีเดียวเลยก็ได้ค่ะสองอัน โอเคสาธุขอบคุณค่ะ ว้าว โอ้โหน้ำลึกมากเลย ไม่กล้าเลย น้ำแรงด้วย <laughs> ไปแล้วมิลินของเราไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปแล้วลูกทางนู้นนู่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 น ไปตรงนู้นแล้วบาย